การยื่นอุทธรณ์ของนักธุรกิจจีนคนหนึ่งถูกปฏิเสธ หลังจากเขาได้รับโทษจำคุก เจ็ด ปี อาชญากรรมที่เขาก่อคือการขายหนังสือคริสเตียน เฉินวี่เป็นเจ้าของร้านวีดบุ๊กสโตร์ในมณฑลเจ้อเจียงทางใต้ของจีน เขาถูกตัดสินจำคุกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยข้อหาว่าดำเนินธุรกิจที่ผิดกฎหมาย และยังถูกปรับมากกว่า หนึ่ง ล้านบาทด้วยเหตุผลเดียวกัน เฉินได้ยื่นอุทธรณ์แต่เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ศาลประจำมณฑลเจ้อเจียงยึดตามคำพิพากษาเดิม ร้านหนังสือของเฉินเป็นร้านหนังสือยอดนิยมสำหรับชาวคริสเตียนในประเทศจีน ร้านของเขาดึงดูดลูกค้าไม่เพียงแค่มณฑลเจ้อเจียงเท่านั้น แต่ยังมีลูกค้าในภาคเหนือและภาคกลางของจีนด้วย เมื่อเขาถูกจับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เจ้าหน้าที่กล่าวหาว่าเขาขายพระคัมภีร์และหนังสือคริสเตียนอื่นๆมากกว่า สองหมื่น เล่ม หน่วยงานประจำท้องถิ่นได้ทำลายหนังสือในร้านไปมากกว่า หนึ่งหมื่น เล่ม พรรคคอมมิวนิสต์จีนระบุว่าการขายหนังสือของเฉินถือเป็นการต่อต้านจีน เพราะหนังสือคริสเตียนบางเล่มที่เขาขายตีพิมพ์ในไต้หวันและสหรัฐ หมายความว่าหนังสือเหล่านี้ไม่ได้ถูกทางการจีนกลั่นกรอง ซึ่งไม่เหมือนกับศาสนาเล่มอื่นๆที่จำหน่ายในประเทศ เนื่องจากการอุทธรณ์ของเฉินถูกปฏิเสธ ตอนนี้เขายังคงถูกขังอยู่ในมณฑลเจ้อเจียง